กล่องครั้งแรกในปีนี้นะ นี่นะคะ ลองดูซิว่าดีไหมเจ้านี้ ไม่รู้เป็นไง เจ้านี้เป็นไงนะคะ นี่ถุงมือมาพร้อมแล้วตอนนี้ เหมือนแม่ค้าทุเรียนละ นี่ นะคะ มือตัดช็อตนะคะ นี่คือ 868 บาท 3 ลูก 3 ลูก 818 บาท ไม่รู้ใช้ได้หรือยัง นี่ โอ้เจ็บเหมือนเดิม ไม่ใช่ไม่เจ็บ โอ้ยเอาลูกกระป๊อกกระแป๊ก กระป๊อกกระแป๊กหน่อย ลองเคาะสิเป็นลูกหัวใจจ้ะ เนี่ย ลองเคาะดูสิ กระป๊อกกระแป๊ก เดี๋ยวหยิบขึ้นมากัน เจ็บ ยังไม่ได้ ทิ้งกลับไป ลองลูกนี้สิ เอ้ย สงสัยจะยังไม่ได้แต่มีกลิ่นนะ ดูอันนี้ดูหลวมหน่อยหันนะ ดูหลวมหน่อยนะขอลองอันนี้ก่อนแล้วกัน ขอลองลูกนี้ดีกว่า นี่อันนี้เสียงดูเหมือนจะได้เดี๋ยวขอลองกรีดแป๊บนึงนะคะ นี่ดูพลูดูสังเกตพลูก่อน โอ้โหเปลือกบางดีจังเลย นี่นี่ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่นี่ เห็นไหม เห็นไหม เปลือกบางเดี๋ยวขอลองถอดไอ้นี่ออกดูก่อน กดกันนะ ว่าจะได้แล้วนะลองปอกเลยดีกว่า น่าจะลองปอกเลย อุปกรณ์ เดี๋ยวเอามา ที่สี่ของการลอง เอายังไงดี เหมือนเดิมเอายังไงดี ลองกึกกึกตรงกลางเลย ลองแบบหั่นแตงโม ลองเลย ไม่รู้หั่นอะไรเอา ยังไงดีเมื่อกี้ฝั่งไหนวะ เมื่อกี้ลองตรงไหน ลองตรงนี้แล้วกัน แล้วกันนะลายอย่างเงี้ย สุ่มเอา เดี๋ยวลองดูนะ ไงวะ แบะไหมแบะออกไหม แวบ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  แวบแวบ ผ่าแบบมัวๆซั่วๆ ได้อยู่ นี่นะ นี่ มันมีอะไรชมพูชมพูด้วยเสียเปล่าวะเนี่ย เหมือนเน่าๆอ่ะ เหมือนเน่าๆป่ะแต่เปลือกบางใช้ได้ นี่บีเอาอย่างนี้เลยแล้วกันนี่ มันน่าจะมาสุกแล้วล่ะ นี่ สุกแล้วล่ะ นี่ นี่ดูนี่ดูนี่ แล้ว ได้ เอาไง อันนี้มันอ๋อมีอยู่นิดนึงอ๋อนี่เป็นของอันนี้ งั้นเอาอันนี้ก่อน นี่ไม่ต้องผ่าเพอกันละอุ้ยออกแนวจะสุกด้วยซ้ำอันนี้ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะสวยๆค่ะ โอ้โหลูกที่สี่ นี่ค่ะ สวยงามไหมฮะ สวยงามไหมฮะ เดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะมาลองผ่ากันดูดีกว่าเนาะ นี่แล้วก็ลูกนี้ไออันนี้แหละที่มันมีอะไรชมพูไม่รู้ตรงนี้ เดี๋ยวอันนี้ต้อง กรีดอีกหน่อยเพราะมันไม่ตรงลาย นี่ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ถอดถุงมือ นี่เอาลอง อึ๊บอึ๊บได้ไหมอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ดินหน้าดินหน้าดินหน้าดิน นี่หนึ่งลูกภายในกี่1 นาทีนี่เดี๋ยวเราจะมา เปิดข้างในลองผ่าเม็ดกันดูนะนี่นะว่า มันเนื้อมันเป็นไง เนื้อเยอะเนื้อน้อย ลองดูสิ ลองดูสิจะเละไหม นี่อ่ะ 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 นี่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ลองชิมดูนะ นี่นะ หวานใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวลองดู เอ้าพี่ว่าจบแล้ว จะเหลือ4 พลูนะคะเพราะว่าเมื่อกี้กินโชว์ไป1 พลู <laughs> นี่ใช้ได้ใช้ได้